สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ วันนี้ก็มาเข้าป่าอีกแล้วนะคะ ลูกชายใจดีขับรถ พามา ดูเห็ดนะคะ มารุ้นกันค่ะว่าจะได้ไหม โอ้ยมันสิได้บ่น้อฮอยคนเก็บไปแล้วพี่น้องนี่ ฮอยเพิ่นตัดขาไปแล้ว มีแต่รอยตัดขา เบิ่งดูค่ะฮอยเพิ่นเอาไปแล้วค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ฮอยตัดขา ขาวจั๊วะ โอ้ยมันสิได้บ่น้อเลิกงานแล้วก็มานี่ค่ะพี่น้อง สิหลงตาคนให้เฮาบ่น้อ ป่านี่ไผๆก็มาเด้อค่ะพี่น้อง เพราะเพิ่นฮู้ว่าเห็ดมันออกป่านี่ เฮาก็มาป่านี่เพิ่นก็มาป่านี่มีแต่คนมาป่านี่ โอ้ย สิได้บ่น้อมาลุ้นกันค่ะอุ้ยพี่น้องนี่ดู ปาดงามคักงามแน่พี่น้อง ได้แล้วค่ะแล้วได้แล้วค่ะ เบิ่งดู เตรียมถุงมือมาพร้อมเด้อค่ะ บู๊ยพี่น้อง ปาดปาดปาด ว้าวคืองามแท้ โอ้ยงาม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  ขึ้นอยู่ข้างทางนี่เด้อค่ะ ทางยางเขาป่านี่ค่ะพี่น้อง เกือบบ่เห็น เกือบบ่เห็นค่ะพี่น้อง งามหลายงามคักงามแน่พี่น้อง ไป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 ต่อค่ะ ไปต่อไปต่อ มีดอกเดียวตี เมื่อนั้นก็ได้ สองสามสี่อยู่นี่อยู่ค่ะพี่น้อง หาต่อหาต่อ ดอกแรกแหกหมานค่ะ หัวแต่โพผลใบใหม่เนาะค่ะเพิ่นก็เลยบ่เห็น พี่น้อง หาแถวนี้แหละค่ะ บ่ต้องไปไกล <laughs> เดี๋ยวก็สิเข้าดงสนเด้อเบิ่งดูค่ะพี่น้อง ฮอยเพิ่นตัดขาไปค่ะขาวขาวจั๊วะเลย โอ้ย เพิ่นมาแต่เช้าเนาะเพิ่นมายามมื้อเช้ายามมื้อเว็น เฮาเลิกงานแล้วเฮาก็มามันก็ บ่ทันเพิ่นแล้ว เพิ่น ก็ยังจงไว้ให้อยู่ค่ะพี่น้อง นี่มองเอาเห็ดมันปู นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง พ้ออีกแล้วค่ะ ป๊าด นี่ เห็นบ่ค่ะ นี่ค่ะ ได้อยู่ค่ะ ได้ โอ้ย อันนี้ตัวทากกิน ดอกเอาได้อยู่ ขาก็เอาได้อยู่ค่ะ เดี๋ยว ป๊าด งามคักงามแน่พี่น้อง นี่ พุ้นน่ะ ดอกงามๆ นี่มาตัดขา นี่จั่งค่อยไปแต่งค่ะพี่น้อง ลูกก็ใจดี มื้อนี้วันศุกร์ เพิ่นเลิกงานเร็ว เพิ่นก็เลยพามาเนาะค่ะ นี่ เนี่ย รอยคนเก็บไปนะลูก รอยคนเก็บไป มันก็ขึ้นเรื่อยๆ แหละ เนี่ย เห็นไหม เนี่ย พี่น้อง หัวได้ขึ้น เห็ดหัวได้ขึ้นค่ะพี่น้อง เบิ่งจีค่ะ เบิ่งจี เบิ่งค่ะ นี่ เพียก พี่ๆ เพื่อนๆ โอ๊ย โอ๊ย ไปถูกหัวหัก หัวหลุด ว่าซั่น มาเก็บเห็ดนำกันเด้อค่ะ พี่ๆ เพื่อนๆ ป๊าด จีกำลังนั่นพี่น้อง เป็นจีเด้อค่ะ ลูกสะใภ้สั่งเอามาแกง แกงใส่ไอ้นั่นเด้อ แกงใส่ไก่ เพิ่นสิสับไก่ถ่าค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง นี่เห็ดนาแลเด้อค่ะ นี่เห็ดนาแลค่ะพี่น้อง ตุ่มๆ เลยค่ะ นี่ค่ะ เห็ดนาแลเด้อค่ะ ดอกงามๆ อุ้ย นี่ค่ะพี่น้อง งามแท้ เกือบบ่เห็นเด้อค่ะ โอ้ย ตุมุอยู่ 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 มาลุ้นกัน นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ขึ้นเป็นกลุ่มเนาะ ตุ่มๆ เด้อค่ะพี่น้อง ตุ่มๆ งามๆ ค่ะ โอ้ย นี่แม่นบ่ บ่แม่นเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> บ่แม่นเด้อค่ะ ต้องตาจ้อง เพราะว่ามันเป็นคือใบไม้แหมพี่น้อง สีเพิ่นสิคือใบไม้เด้อค่ะ ต้องหาให้ดี หานำกันค่ะพี่น้อง มา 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 มักหาเห็ดมักหลายค่ะพี่น้อง กินบ่เท่าใดเด้อค่ะ แต่มักหาค่ะ ตามทางเบิ่งบรรยากาศ มื้อนี้อากาศดีเด้อค่ะพี่น้อง อากาศดีหลาย มาเบิ่งหม่องได้ดอกใหญ่ๆก่อน เพื่อสิมีขึ้นอีก ตามทางค่ะ ตามทาง ได้หม่องนี้เด้อค่ะ ดอกใหญ่ ขึ้นข้างทาง บรรยากาศค่ะพี่น้อง บรรยากาศในป่าเด้อค่ะ ป่าเห็ด ป่าเห็ดค่ะพี่น้อง โอ้ บ่มีแล้ว มีดอกใหญ่ดอกเดียวเด้อพี่น้อง ได้หลายแล้วเด้อค่ะพี่น้อง บ่ได้มาวังหัน ได้หลายดอกแล้ว เป็นหยังนี่ เห็ดหยังนี่พี่น้อง เห็ดหยังคะ เห็ดหยังคะ โอ้ย เห็ดไอ้นี่ตัวนี้ นี่ ป๊าด เบิ่งค่ะ ขอตัดขาซะดอก ขามันยาวโพด ป๊าด พี่น้อง แน่นเอียะเลยค่ะ โอ้ย ไปค่ะ ไปต่อค่ะพี่น้อง มาหาเห็ดนำกันค่ะ มาหาเห็ดนำกัน หาเห็ดเผิ้ง หาเห็ดเผิ้ง ยังบ่ทันได้เข้าดงสนเด้อค่ะพี่น้อง เลาะเบิ่งแถวนี้ก่อน หม่องเก็บเห็ดมันปูค่ะ เห็ดมันปูเพิ่นก็มาเอาไปเบิดแล้วล่ะค่ะพี่น้อง เอามาทีหลังเพิ่นเนาะ เพิ่นก็เอาไป บรรยากาศดีๆค่ะพี่น้อง ในป่า มื้อนี้บ่หนาว ลมบ่แรงเด้อค่ะ ลมบ่แรง เห็นบ่ค่ะพี่น้อง ลูกชายก็ย่างหาไปวังหัน เจ้านั่นก็มักหาเด้ ลูกชายนี่มักหาเห็ดค่ะพี่น้อง มักหาเห็ดคือแม่ แม่ก็มัก ลูกก็มัก ไปนำกันได้ <laughs> จั่งไปนำกันได้ค่ะพี่น้อง เป็นคนบ่มักก็ไปนำกันบ่ได้ ไปแล้ว ลูกเข้าป่าไปทางใดบุ แม่ยังย่างเว้าอยู่นี่ ไปค่ะพี่น้อง หาไปเรื่อยๆ ค่ะ อ้าว คือบ่พ้ออีก เห็ดจ้าเห็ด เห็ดไปขึ้นหม่องใดเบิด ต้องแนมอีหลีเบิ่งฮอยคนเอาพี่น้อง ขาใหญ่ๆ สะออนแต่ฮอยคนเอานี่ล่ะพี่น้อง ขาใหญ่โพดใหญ่โพ เพิ่นมา เฮามาทีหลังเพิ่นเนาะ เหลือไว้ให้แน่เด้อ ในดงในป่าก็ได้ อุ้ย เห็ดอันนี้พี่น้อง ป๊าด พี่น้อง เห็ดหยังนี่ เห็ดขี้ไก่เดือนติบ้านเฮา แม่นบ่ นี่กินได้บ่นี่ คืองามโพดงามโพแท้ ป๊าด โอ้ย ไปค่ะพี่น้อง เข้าดงสนค่ะ ไปลุ้นในดงสนนำกันค่ะพี่น้อง ในนี่บ่มีละ เพิ่นหา เพิ่นเอาไปเบิดแล้ว เพิ่นเอาไปเบิดแล้ว เอาไปหาในดง ไปหมอบ หมุนหาในป่า ป่าสน หมุนหาในป่าสน ลูกชายไปแล้วค่ะ ไปค่ะ ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง โอ้ย คลิปยาวแท้ โอ้ย แอดขอจบคลิปก่อนเด้อค่ะ คลิปแรกนี่ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แหน่เด้อค่ะพี่น้อง Thank you to everyone for watching my clip video. ขอบคุณมากๆ นะคะ สวัสดีค่ะ